ค่ะขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ เบิกทรัพย์ค่ะนำปู่ พญานาคมาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
รอบนี้จะเป็นเก้าเศียรเนาะโอปอ
ครับผม
ค่ะโอปอยกลงให้ในเด้อเอาบุญนำกันสายบุญสาย FC ที่ร่วมบุญ อนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะเชิญองค์ปู่มาก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะ มื้อนี้ก็สิย้ำเลขล่างให้สองตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากกติดภารกิจหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะ มื้ออื่นกังสิปล่อยเป็นเลขล่าว่าพระท่านได้ขอเพิ่งมาถึงบ้านเนาะค่ะเนาะ โอปอขยับมาทางนี้ก็ได้ ขยับมาติด กันปวดปะ
นี่แหละ
เหรอเออ เดี๋ยวแต่โอปอนะคะมื้อนี้
เอาเดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะ เลขล่างสองหางเนาะ
ขยาย
ค่ะคือเบิกทรัพย์ค่ะกำลัง ขอโชคปู่อยู่จะไปซื้อที่สักแปลงนะคะ สร้างองค์ปู่พญานาคขึ้นมา ให้ FC ได้มา เยี่ยมมายามเนาะค่ะสายบุญได้มาหากันเนาะ ค่ะตอนนี้ก็ขาดบ่เยอะจ้า
ถูกไหมเบิกครับ
ความฝันใกล้เป็นจริงแล้วจ้า
นี่นะ
ใกล้เป็นจริงแล้วเนาะค่ะเนาะ เหลือขาดงบบ่หลายเดี๋ยวเบิกทรัพย์พอรุ่นงวดนี้ให้มันแตกเนาะค่ะเนาะเลขรัฐบาลได้วันที่1 ธันวาคม 2566 นะคะ ทุกอย่างก็ได้มาจากแรงอธิษฐานเนาะค่ะเนาะองค์พญานาคอยู่นี่นะทุกองค์ก็คือได้มาจาก ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ถึงได้มากันจำได้จำหนึ่งเบิกทรัพย์กับพ่อค่อยได้บูชาซ้ำเนาะเมื่อนี้ก็โชคดีเนาะค่ะ ได้องค์ปู่ พญานาคมาลงเนาะค่ะ
ใช่ไหม
<coughs> ไม่ใช่โอปออันนั้นไม่ใช่ อันนั้นกระถางเอาออกกระถางต้นไม้ค่ะ อันนั้นไม่เกี่ยวกันค่ะ เอาลงเลยค่ะโอป อย่างเขาได้ไฟแล้วโอปอ โอ้สาธุแล้วกดไว้ก่อนจะฟ้าอุ้มไปตา
เออเออ
ไปถ่ายรูปจากก้อนข้าวหนึ่งคืองามแท้
เบาๆแล้วปู
โอเคค่ะ
สวยไหม
เจ้าปูลงอ่างกันมา
เอาปูลงอ่างครับ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะนี่ละโชคไงเปิดโชคไงพี่น้อง
ครับสาธุ
เก้าเศียรเก้าให้มาเก้าเด้อปูเด้อ 93 91ให้มาเด้อปู
เก้าเสียน
หันมาข้างหน้านะหัน ค่ะเลิกดียามดีเนาะ ข้างหน้าอีกนิดไม่ตรง เออหันมาไปตรงๆนิดนึง โอเค
โอ้
ยังแต่เอาน้ำลงเนาะ
สวยงาม สวยงาม
ค่ะ ตั้งแต่ออกจากบ้านไป ตั้งแต่มื้อไปบวงสรวงเพิ่งมาฮอดบ้าน <laughs> ค่ะ ติดหม่องนั่นหม่องนี่ ติดภารกิจหลายหม่องเนาะพี่น้องค่ะ เอาบาดนี้
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม เป็นจั่งใด
ค่ะ
ครับ
ฮ้องกะฮอดบ้านค่ะค่ะ
เออ
พ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอเลขลาวมาหลาย เบิกทรัพย์สิขอคืนนี้แหละค่ะ แต่ว่าก็รอแน่เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้ก็หลุดเนาะ
ครับ
วันอะไร วันศุกร์หลุดเนาะ
หลุดครับผม
หลุดแต่ว่ามันไปออกลาวอีหยัง เอฟซีว่าไปออกลาวอย่างอื่นแหม
ไอ VIP
VIP
อ่า
31 ราคาหัวอันลาวหยังก็
ทดแทนอะไรนั่นแหละครับ <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทดแทนออก 93 สงสัยปู่สิหลงมื้อบ่
พรีเมียมพรีเมียม
หลงเวลามั้ง
อืม
เดี๋ยวสิบอกปู่ใหม่ว่าเอาลาว 2 ทุ่มอย่างเดียว หรือว่าไผจะไปลาวอย่างอื่นก็สิได้อยู่เนาะ แล้วแต่ดวง ก็มีคนถืก ส่วนน้อย ส่วนหลายจะไม่ถูกนะคะก็ต้องขอโทษ
ครับผมส่วนมากไม่ถูก
FC นะคะ ว่านี่ก็เป็นแนวทาง จะก็เสียเงินเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ
ครับ
ก็ซื้อไว้พอฟัง อย่าซื้อหลายพี่น้อง ชอบจั่งตาม คันบ่มักก็ผ่าน ให้พิจารณาก่อนซื้อนะคะ มีหลุดมีเข้าพี่น้องแต่ว่างวดนี้ก็สิขอให้เข้า
เป็นธรรมดาครับผม
แต่ว่าบ่ทันได้ขอ เพิ่งเอาปู่มาเนาะค่ะ มื้อคืนนี้ เบิกทรัพย์ก็สิขอคืนนี้ล่ะ หวยลาวมื้ออื่น แต่ว่าขอเป็นรัฐบาลไทยก่อนเนาะ คลิปนี้เลขล่างนะคะ มาย้ำเลขล่าง ฝันว่าปู่น่ะ มีเลขอยู่สองใบ เลข 93 กับ 19 เป็นกระดาษแผ่นขาววางอยู่เทิงแท่ง
ครับ
เบิกทรัพย์ผนังอยู่เทิงล่าง เพิ่นได้ย่างมาเลือกเอา 19 น่ะ ถิ่มลงพื้นให้เบิกทรัพย์แม่นบ่ ก็เลยตีว่าเป็นเลขล่าง 19 เลยฟันไปเม็ดเดียวหางเดียวล่าง 19 กะมันดังมากว่าซั่น ดังหลาย ดังจนซื้อบ่ได้ ก็คิดว่า ถ้าเลขมันดังมันอาจสิออกตัวที่ FC คาดบ่ถึงเนาะ ก็อย่างเช่น 19 กลับเป็น 16 ได้
เดี๋ยว ขออนุญาตถามนะเบิกทรัพย์
จ้ะ
ที่เบิกทรัพย์ว่า มี 93 กับ 19 กระดาษคนละแผ่นหรือว่ากระดาษแผ่นเดียวกัน
93 มันเป็นเลขบนคนละแผ่น
กระดาษคนละแผ่นเลยใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่า 93 มันอยู่บนแท่น น่าจะเป็นเลขบน
โอ
เบิกทรัพย์เลยบ่เอามา
้
มื้อนี้สิให้ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ
ครับ
19 อย่าลืมนะคะ คลิปนี้อย่าลืม 16 ก็เป็นได้นะคะ อาจจะเฮ็ดเส้นเลขดังก็ได้ อาจจะเป็น 16 ก็ได้ค่ะ งวดนี้
แต่ว่า 93 นี่ยังไม่เอามาใช่ไหมเบิกทรัพย์
93 จะเป็นเลขบนค่ะอันนี้ล่างอย่างเดียว
โอ้อันนี้คือล่างล่างใช่ไหม
ค่ะ ล่างอย่างเดียว
อ๋อ
คือ
ครับล่างอย่างเดียวนะครับ FC ครับ
ไปตามความฝันเนาะค่ะ FC ก็เบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้ว่ามันออกตัวใดหรอกแต่ว่าหันชอบล่าง
ครับ
19 กับ 16 ชอบส่วนตัว FC ชอบไม่ชอบพิจารณาดู
เป็นแนวทางเนาะ
ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ
โอ้อันนี้เบิกทรัพย์อันนี้ให้ก่อนนะฮะ ย้ำล่างให้ก่อนนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับผมส่วนลาวคืนนี้นะครับพรุ่งนี้จะไลฟ์สดกันอีกรอบนึงให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับผม19ล่างนะฮะ ก็สามารถขึ้นบนได้ไหมเบิกทรัพย์
ก็ได้ค่ะ
โอ้
มื้ออื่นก็จะปล่อยลาวก่อนเนาะค่ะ แล้วก็
ครับ
จะปล่อย รัฐบาลชุดสามตัว
3 ตัว
ชุดสามตัวบนนะคะ ว่าเบิกทรัพย์ซื้อตัวใดซื้อตัวใดก็สิเว้าให้ฟังเบิดนั่นแหละว่าซื้อตัวใดเนาะ
ครับ
ถ้าชอบก็จังตามสามตัวบนคือเบิกทรัพย์จัดพันคูณพันเนาะค่ะ จะเป็นตัวไหน พรุ่งนี้นะคะ รัฐบาลสามตัว ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็
ก็คือ
เพิ่งมาถึงบ้านเนาะค่ะ
ผม
เสียงก็สิหายแน่ FC โทร3
ก็
วันติดเลย
ปู่ก็มาด้วยใช่ไหมครับกี่เศียรครับผม
ค่ะ วันนี้ปู่มา9 เศียรนะคะ
9 เศียรนะฮะ
ก็ขอให้ออก 93 เนาะให้พี่น้องได้เงินหรือไม่ก็ 1991 แต่ว่าเบิกทรัพย์จะเน้นล่างอย่างเดียววันนี้ 19 นะคะ ตัวเดิมแต่ว่าให้ระวังเป็น 16 นะคะเนาะ
ครับ
19 เป็น 16ได้คือตัวระวังของเบิกทรัพย์เนาะ
โอ้เป็นตัวระวังนะครับ
ค่ะ 19 16 ล่างเน้นไปที่ล่างนะคะ แต่ว่าติดบนไว้นิดนึงแต่เน้นหนักล่างก็คือลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่2ตัว 1916 กลับด้วย 91 กับ 61 เนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเน้นนะคะ
ครับ
อันนี้ชอบส่วนตัวใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ส่วนตัวของเบิกทรัพย์นะครับ
ค่ะ
อ๋อถ้าชอบก็สามารถ แคปหน้าจอนะครับ เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะเพิ่ง เมื่อคืนก็บ่ได้นอนบ้าน
ไม่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสบาย
ไม่ค่อยสบายค่ะ
โอ้
ภูมิแพ้ไอแล้วก็เสียงแหบจักหน่อยคุยกับ FC หลาย รู้สึกว่า FC โทรหลาย3 วันติดนะคะ
ครับ
โทรเบิดมื้อเบิดคืนนะคะ
อืม
มีเมื่อคืนเลขลาวบ่แตกก็ค่อยเงียบลงแหน่แต่ก็มีโทรอยู่ตลอดนะคะ ก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจก็ขอโทษ FC เนาะค่ะก็มีเข้ามีหลุดให้พิจารณาเบิ่งเบิกทรัพย์บอกเลขที่เบิกทรัพย์ชอบนะคะ
ครับ
ให้ร่ำให้รวยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนได้เงินแสนแล้วมาเล่นกับเบิกทรัพย์นำเด้อค่ะเด้อ
คร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บขอบคุณครับเบิกทรัพย์ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับอันนี้รัฐบาลไปก่อนส่วนลาวพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้นะครับผม
ค่ะ รัฐบาล ลาวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจะขอปู่
ครับจะขอปู่นะครับ
คืนนี้ค่ะ
ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผมขอบคุณครับ